ตอนนี้ก็อยู่ใน channel ไผ่เหล็กทู้ Channel วันนี้จะพามาดู หมอนาทนะครับผม นี่พาดูของแปลก ทำเบอร์ทำเบอร์ หมอนาทกำลังจะทำเบอร์นะครับผม เออ มาดูกันครับ คุณหมอนาทก็ทำเบอร์ครับผม ตอนนี้ได้เตรียมธูป กับผงแป้งอะไรนู่นผู้ช่วยหมอนาทครับผม มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับผมตอนนี้หมอนาท ก็กำลังจะทำพิธี ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผม มาลองดูนะครับผมว่าใครจะตาดีใครตาร้าย ตอนนี้หมอนาทได้ทำพิธีแล้วนะครับผม
โอมรักอารักงาเชื่อนยาจักโมปิตาควาปุดปิดนาซาปิดโมมมึงจะนี่ตัวโอมเปิดทั้งโก้รู้จัก ตอนกล้วยทรงอ้อนี่พี่น้องเออ โอ้ยได้สามตัวกลงเละ มาที่ไทยไทยไหนเสื้อพี่น้องเออ นี่นี่ นี่บางคน
นี่
นี่ครับผม แล้วนายยัง
นะยังนะนะ
สามหรือสองวะ
โอ้ยตาตาดีได้ตาหลายเสียเลยแต่ว่า
ฮะ เออ
เหมือนเหล็กเจ็ดเลยเหรอนั่นนั่น
โอ้
เออเหมือนเหล็กเจ็ดเลย
สาม
สามสาม
สามหนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสาม
สามสองสามสอง
เออสามสองสามสองตาดีได้ตาหลายเสีย
สามสองสามสอง อืม
เออ
ไม่โดนกินมีว่ากูไม่หลักแป้งมาซะแล้ว
ของของอะไรยัง
เออ
สามสาม
สามสามนะไอ้กูนี่
ของอ่ะของอะไรยังของอ่ะ
เออ
สองสองหยด
เออสองโยชน์ สองโยชน์สามต้นสามตรงสามตรง
สามสอง
สามตรง สองโยชน์สามต้นนี่
อืม
แล้วมันคู่กันเหลือไม้หนึ่งสองสองตัวอ่ะ
เอ๊ะ แน่นอนเลย
สามสามก็ได้กูเลยมันยังคู่เลยตรงนี้สาม
สามสอง เอาล่าเลยจ้าเธอ ได้เลยได้เลย
ตาดีได้ตาไหลเสีย